พ่อแก่ คาถาปู่ฤาษี คนไทยเราดูจะคุ้นเคยกับฤาษีอยู่มาก เพราะตามพงศาวดารสมัยโบราณ หรือจดหมายเหตุเก่าๆมักจะกล่าวถึงฤาษี นอกจากนี้ในวรรณคดีต่างๆก็มักจะมีเรื่องของฤาษีแทบทุกเรื่อง เพราะพระราชโอรสของพระเจ้าแผ่นดิน จะต้องไปศึกษาเล่าเรียนกับฤาษี และฤาษีก็เป็นเจ้าพิธีการต่างๆ ตำราของวิชาการหลายสาขา เช่นดนตรีแพทย์ก็มีเรื่องของฤาษีมาเกี่ยวข้องอยู่ด้วย ดังจะเห็นว่าพวกดนตรีและนาฏศิลป์จะเคารพบูชาฤาษี แพทย์แผนโบราณก็มีรูปฤาษีไว้บูชาดังนี้เป็นต้น ลักษณะของฤาษีแบบไทยๆมักจะรู้จักกันในรูปแบบของคนแก่ นุ่งห่มหนังเสือโพกศีรษะเป็นยอดขึ้นไป ทำไมจึงต้องนุ่งห่มหนังเสือ ลองเดาลองตอบดู ก็เห็นจะเป็นเพราะอยู่ในป่าไม่มีเสื้อผ้า ก็ใช้หนังสัตว์แทน ส่วนจะได้มาโดยวิธีการอย่างไรไม่แจ้ง แต่คงไม่ใช่จากการฆ่าแน่นอน เพราะฤาษีจะต้องไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ถ้ามีคนเอาเนื้อสัตว์มาถวายก็กินได้ไม่เป็นไร ฉะนั้นหนังสัตว์ก็อาจจะเป็นของพวกนายพราน หรือคนที่เคารพนับถือเอามาถวายก็เป็นได้ ถึงอย่างนั้นก็ยังอาจจะสงสัยต่อไปอีกว่า ทำไมจึงเลือกเอาหนังเสือ เรื่องนี้ก็ต้องเดาตอบอีกว่า เพราะหนังเสือมันนุ่มดี แต่ฤาษีไทยเราเห็นครองแต่หนังเสือเหลือง สังเกตจากรูปฤาษีส่วนมาก จะระบายสีเป็นอย่างเสือลายเหลืองสลับดำ แต่ฤาษีของบางอาจารย์ปิดทองก็มี ชุดเครื่องหนังนี้ อ่านตามหนังสือวรรณคดีว่าเป็นชุดออกงาน เช่นเข้าเมืองหรือไปทำพิธีอะไรต่างๆก็ใช้ชุดหนัง แต่ถ้าบริกรรมบำเพ็ญตบะอยู่กับอาสมในป่า ก็ใช้ชุดคากรอง คือนุ่งห่มด้วยต้นหญ้าต้นคา ในหนังสือบทละครเรื่องอนุรุตพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า ตอนท้าวไกรสุด รับสั่งให้สังกรีออกไปนิมนต์ฤาษีนารอด มาเข้าพิธีอภิเษกสมรสพระอุณรุตกับนางศรีสุดา มีความว่าเมื่อนั้นพระนารอดทรงญาณชาญกล้า ได้แจ้งไม่แคลงวิญญา ก็บอกหมู่สิทธาพร้อมกัน ต่างผลัดเปลือกไม้คากรอง ครองหนังสือสอด ครองหนังสือสอดจำมะขัน กรกุมไม้เท้างกงัน พากันรีบมาอย่างธานี ดังนี้แสดงว่าเวลาอยู่ป่านุ่งเปลือกไม้คาครอง ออกนอกอาสมเข้าเมืองก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหนัง และที่กล่าวมานี้ที่จะเป็นฤาษีแบบไทยๆที่มีระเบียบวัฒนธรรมแล้วหรืออย่างไรไม่ทราบ ฤาษีของอินเดียก็ว่านุ่งห่มสีขาว ที่จะเป็นฤาษีเมื่อเข้าบ้านเมืองเจริญแล้ว ดึกดำบรรพ์ก่อนโน้นจะมีนุ่งหนังเสือบ้างกระมัง ตามภาพเขียนสมัยโบราณ ถ้ามีภาพป่าหิมพานต์มีรูปต้นมะกรีผล ก็จะเห็นพวกวิทยาธรและพวกที่แต่งตัวคล้ายๆฤาษีเหาะขึ้นไปเชยชมสาวมะกรีผล และก็จะเหาะกันไปเป็นกลุ่มๆ ความจริงไม่ใช่ฤาษีแท้เป็นพวกนักสิทธิ์ นี่ว่าตามคติอินเดียที่เขาถือว่า นักสิทธิ์ไม่ใช่ฤาษี เป็นแต่ผู้สำเร็จจำพวกหนึ่งเท่านั้น ทำนองเดียวกับพวกวิทยาธร หรือพิทยาธร ในหนังสือวรรณคดีไทยเรียกว่าฤาษีก็มี มักเรียกรวมๆกันว่าฤาษีฤาษี หรือฤาษีสิทธิวิทยาธร ในวรรณคดีอินเดีย กำหนดจำพวกนักสิทธิ์ไว้ตายตัวมีจำนวน แปดหมื่นแปดพัน แต่ทางของไทยเราดูจะนับนักสิทธิ์เป็นฤาษีไปด้วย ในเอกสารที่เก่าแก่ที่สุดของไทย ก็คือไตรภูมิพระร่วงของพระยาลิไทย ที่เรียกฤาษีว่าเป็นอย่างเดียวกับฤาษี ดังความตอนหนึ่งว่า ครั้นว่านางสิ้นอายุแล้วจึงลงมาเกิดในดอกบัวหลวงดอกหนึ่ง อันมีอยู่ในสระสระหนึ่ง มีอยู่แถบตีนเขาพระหิมวัน เมื่อนั้นยังมีฤาษีสิทธิ์องค์หนึ่ง อยู่ในป่าพระหิมพานต์ ย่อมลงมาอาบน้ำในสระนั้นทุกวัน เห็นดอกบัวทั้งปวงนั้นบานสิ้นแล้วทุกๆดอก แลว่ายังแต่ดอกเดียวนั้นมิบานแล ดุจอยู่ดังนี้ มิบานด้วยทั้งหลายได้เจ็ดวัน พระมหาฤาษีนั้น ก็ดลมหัศจรรย์หนักหนา จึงหันเอาดอกบัวดอกนั้นมา จึงเห็นลูกอ่อนอยู่ในดอกบัวนั้นแล เป็นกุมารีมีพันงามดั่งทองเนื้อสุก พระมหาฤาษีนั้นมีใจรักหนักหนา จึงเอามาเลี้ยงไว้เป็นพระปิยบุตรบุญธรรม และฤาษีเอาแม่มือให้ผู้น้อยดูดกินนม และเป็นน้ำนมไหลออกแต่แม่มือมหาฤาษีนั้นด้วยอำนาจบุญพระฤาษี ดังนี้จะเห็นได้ว่า ฤาษีก็มีความหมายเดียวกับฤาษี และนิยายทำนองนี้ดูจะแพร่หลายมาก ในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง ก็มีฤาษีกับเด็กจากดอกบัวมาเลี้ยงแทรกอยู่ในเรื่องอยู่เสมอ ลักษณะความเป็นอยู่ของฤาษีเท่าที่เราเข้าใจกัน โดยทั่วๆไปนั้นก็ว่ากินเผือกกินมันเป็นอาหาร เพราะไม่มีการทำไร่ไถนา บางคัมภีร์ก็มีข้อห้ามพวกฤาษี ไม่ให้เข้าหมู่บ้าน ไม่ให้ย่างเหยียบเข้าไปในเขตพื้นดินที่เขาไถแล้ว แต่ในที่บางแห่งกล่าวว่า ฤาษีนั้นแบ่งออกเป็นแปดจำพวกด้วยกันก็คือหนึ่ง ฤาษีที่รวบรวมทรัพย์ไว้บริโภคเหมือนมีครอบครัว สอง ฤาษีที่เที่ยวรวบรวมข้าวเปลือกและถั่วงาเป็นต้นไว้หุงต้มกิน สาม ฤาษีที่รับเฉพาะข้าวสารไว้หุงต้มกิน สี่ ฤาษีที่รับเฉพาะอาหารสำเร็จ ไม่หุงต้มกินเอง ห้า ฤาษีที่ใช้ก้อนหินทุบเปลือกไม้บริโภค หก ฤาษีที่ใช้ฟันแทะเปลือกไม้บริโภค เจ็ด ฤาษีที่บริโภคผลไม้ แปด ฤาษีที่เที่ยวบริโภคผลไม้หรือใบไม้เหลืองที่หล่นเอง ในหนังสือลัทธิของเพื่อนโดยเสถียรโกเศศ ได้กล่าวถึงพวกฤาษีไว้ตอนหนึ่งว่า เกิดมีพวกนักพรตประพฤติเนกขัมขึ้น พวกนี้มักอาศัยอยู่ในดง เรียกว่าวานปรัต หรือผู้อยู่ป่า หรือเรียกว่าฤาษีหรือผู้แสวง ปลูกเป็นกระท่อมไม้หรือมุงกั้นด้วยใบไม้หรือบรรณศาลาเป็นที่อาศัย กระท่อมชนิดนี้ถ้าอยู่รวมกันได้หลายคนเรียกว่าอาสม พวกฤาษีใช้เปลือกไม้หรือหนังสัตว์เป็นเครื่องนุ่งห่ม และขมวดผมมวยให้เป็นกลุ่มสูงเรียกว่าชฎา อาศัยเลี้ยงชีพด้วยมูลผลาหารของป่า ลัทธิที่ประพฤติมีการบำเพ็ญตบะทรมานกายอย่างเคร่งเครียด เพียรพยายามทนความหนาวร้อนอดอาหารและทรมานด้วยวิธีการต่างๆความมุ่งหมายที่บำเพ็ญตบะ ยังคงหวังให้มีฤทธิเดช อย่างความคิดในชั้นเดิมอยู่ แต่ว่าเริ่มจะมุ่งทางธรรมแทรกขึ้นอีกชั้นหนึ่งด้วย กล่าวคือการบำเพ็ญตบะเป็นทางที่จะซักฟอกวิญญาณให้บริสุทธิ์สะอาดเข้าถึงพรหม และเกิดฤทธิเดชเหนือเทวดามนุษย์ ในอีกแห่งหนึ่งกล่าวว่า ผู้ที่อยากเป็นฤาษีเขามีตำราเรียนเรียกว่าคัมภีร์อรัญญกะแปลว่าเนื่องหรือเกี่ยวกับป่า ชายหนุ่มที่ไปบวชเรียนเป็นฤาษี จะต้องเรียนและปฏิบัติที่มีกำหนดไว้ในคัมภีร์ อะไรเป็นปัจจัยให้ต้องประพฤติตนเป็นฤาษี ตอบได้ไม่ยากนัก คือเขาเห็นว่าความประพฤติของชาวกรุงชาวเมืองในมัธยมประเทศสมัยโน้นเลอะเทอะเต็มที มักชอบประพฤติแต่เรื่องสุรุ่ยสุร่ายเอื้อเฟ้ออยู่ด้วยกามคุณ ต้องการจะมีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆเหมือนบรรพบุรุษครั้งดึกดำบรรพ์ ชรอยบรรพบุรุษของชาวอริยกะครั้งกระโน้นจะไม่ใช่เป็นคนเพาะปลูก และใช้เปลือกไม้และหนังสัตว์เป็นเครื่องนุ่งห่ม เห็นที่จะเอาอย่างบรรพบุรุษครั้งดึกดำบรรพ์ซึ่งยังไม่รู้จักหว่านไถและยังไม่รู้จักทอผ้า คงจะสร้างทับกระท่อมกันอยู่ในป่า ไว้ผมสูงรกรุงรัง พวกฤาษีจึงได้เอาอย่าง เท่าที่กล่าวมาข้างต้นนั้นคือลักษณะและความเป็นอยู่ของฤาษีโดยทั่วๆไป แต่ก็ยังมีอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งไม่ได้กล่าวถึงก็คือการมีบุตรและภรรยา ฤาษีประเภทนี้ มีมากจนเป็นที่รู้ทั่วกันไปว่าฤาษีมีเมียได้ ซึ่งจะได้เล่าถึงในประวัติของฤาษีต่างๆต่อไปข้างหน้าครับ ดังได้กล่าวแล้วว่าฤาษีต้องเพียรบำเพ็ญตบะกันอย่างหนัก ฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นจึงมีแตกต่างกันไปตามความเพียรพยายาม ใครปฏิบัติได้มากก็ได้รับการยกย่องให้เป็นฤาษีอันดับสูง เท่าที่ทราบเขาจัดฤาษีไว้สี่ชั้นดังนี้ หนึ่ง ราชันสีก็คือเจ้าฤาษี สอง พรามนันสี ก็คือพรามณฤาษี สาม เทวันสีก็คือเทพฤาษี สี่ มหันสี ก็คือมหาฤาษี แต่ในบางแห่งก็จัดฤาษีที่สำเร็จตบะไว้เพียงสามชั้น ก็คือหนึ่ง พรหมฤาษี คือผู้มีตบะเลิศ ข่มจิตสงบได้จริง ไม่ยินดียินร้ายในสิ่งทั้งปวง สอง มหาฤาษี คือเป็นพวกฤาษีชั้นกลาง มีตบะข่มกามคุณได้หมดสิ้นแล้ว สาม ราชฤาษี ได้แก่ฤาษีที่มีตบะฌานสำเร็จเป็นอันดับต้น การไต่อันดับการไต่อันดับไม่ได้ไม่ได้ใช้ระบบการสอบ ผู้ที่จะเลื่อนชั้นจะต้องปฏิบัติบำเพ็ญตบะ จนได้ผลตามที่กำหนดไว้ ซึ่งจะต้องใช้ความเพียรพยายาม และความอดทนอย่างยิ่งยวด ในคำไหว้ครู ก็มีชื่อฤาษีที่คุ้นหูคนไทยส่วนมากอยู่สามตนด้วยกันก็คือ ฤาษีนารอดฤาษีตาวัวและฤาษีตาไฟ ฤาษีทั้งสามนี้ คนระดับชาวบ้านสมัยก่อนรู้จักกันดี มักพูดถึงอยู่เสมอในตำนานพระพิมพ์ ที่ว่าจารึกไว้ในลานเงิน ก็ได้กล่าวถึงฤาษีตาวัว และฤาษีตาไฟไว้เหมือนกัน ดังความว่าตำบลเมืองพิษณุโลกเมืองกำแพงเพชรเมืองพิชัยสงครามเมืองพิจิตรเมืองสุพรรณ ว่ายังมีฤาษีสิบเอ็ดตน ฤาษีเป็นใหญ่สามตน ตนหนึ่งฤาษีพิลาไลย ตนหนึ่งฤาษีตาไฟ ตนหนึ่งฤาษีตางัว เป็นประธานแก่ฤาษีทั้งหลาย จึงปรึกษากันว่า เราทั้งหลายนี้จะเอาอันใดให้แก่พระยาศรีธรรมาสกราช ฤาษีทั้งสามจึงว่าแก่ฤาษีทั้งปวงว่า เราจะทำด้วยฤทธิ์ทำด้วยเครื่องประดิษฐานเงินทอง ไว้ฉลองพระองค์จึงทำเป็นเมฆพัดอุทุมพรเป็นมฤตพิษอายุวัฒนะ พระฤาษีประดิษฐานไว้ในถ้ำเหวใหญ่น้อย เป็นอนุภาพแก่มนุษย์ทั้งหลาย สมณชีพราหมณาจารย์เจ้าไปท่วนห้าพันพรรษา พระฤาษีองค์หนึ่งจึงว่าแก่ฤาษีทั้งปวงว่า ท่านจงไปเอาว่านทั้งหลายอันมีฤทธิ์เอามาให้สักหนึ่งพัน เก็บเอาเกสรไม้อันวิเศษ ที่มีกฤษณาเป็นอาทิให้ได้หนึ่งพัน ครั้นเสร็จแล้วฤาษีจึงป่าวร้องเทวดาทั้งปวง ให้ช่วยกันบดยาทำเป็นพระพิมพ์ไว้สถานหนึ่ง ทำเป็นเมฆพัดสถานหนึ่ง ฤาษีทั้งสามองค์นั้น จึงบังคับฤาษีทั้งปวงให้เอาว่านทำเป็นผงเป็นก้อน ประดิษฐานด้วยมนต์คาถาทั้งปวงให้ประสิทธิ์ทุกอัน จึงให้ฤาษีทั้งนั้น เอาเกสรและว่านมาผสมกันดีเป็นพระให้ประสิทธิ์แล้วด้วยนวหรคุณ ประดิษฐานไว้บนเจดีย์อันหนึ่ง ถ้าผู้ใดให้ถวายพระพรแล้ว จึงเอาไว้ใช้ตามอานุภาพเถิด ให้ระลึกถึงคุณพระฤาษีที่ทำไว้นั้นเถิด ดังนี้แสดงว่าแต่การก่อนทางภาคพื้นประเทศไทยเราก็มีฤาษีอยู่มาก โดยเฉพาะฤาษีตาวัวกับฤาษีตาไฟ ติดปากคนมากกว่าฤาษีอื่นๆ และประวัติก็มีมากกว่า เท่าที่ทราบก็พอจะรวบรวมได้ดังต่อไปนี้ ฤาษีตาวัว นั้นเดิมทีเป็นสงฆ์ตาบอดทั้งสองข้าง แต่ชอบเล่นแร่แปรธาตุจนสามารถทำให้ประหลอดแข็งได้ แต่ยังไม่ทันใช้ให้เกิดประโยชน์แต่อย่างไร ก็เอาไปทำหล่นตกฐาน ฐานก็คือส้วมของพระตามวัดต่างๆ จะหยิบเอามาก็ไม่ได้เพราะตามองไม่เห็น เก็บความเงียบไว้ไม่กล้าบอกใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกศิษย์ก็ไปฐานและเห็นแสงเรืองๆอยู่ใต้ฐาน ก็กลับมาเล่าให้อาจารย์ฟัง หลวงตาก็ดีใจบอกให้ศิษย์พาไป เห็นแสงเรืองตรงไหนให้จับมือจุ่มลงไปในตรงนั้น จะเลอะเทอะอย่างไรช่างมัน ศิษย์ก็กลั้นใจทำตาม หลวงตาก็ควักเอาประหลอดคืนมาได้ จัดแจงล้างน้ำให้สะอาดดีแล้ว ก็แช่ไว้ในโถน้ำผึ้งที่ท่านฉัน ไม่เอาติดตัวไปไหนอีกก็เพราะกลัวจะหล่นหายอีก อยู่มาวันหนึ่งท่านก็มารำพึงถึงสังขาร ว่าเราจะมานั่งตาบอดอยู่ทำไม มีของดีของวิเศษอย่างนี้แล้วก็น่าจะลองดู จึงให้ศิษย์ไปหาศพคนตายใหม่ๆเพื่อจะควักเอาลูกตา แต่ลูกศิษย์ก็หาศพใหม่ๆไม่ได้ ไปพบวัวนอนตายอยู่ตัวหนึ่ง เห็นเข้าทีดีก็เลยควักลูกตาวัวมาแทน หลวงตาจึงเอาประหลอดที่แช่น้ำผึ้ง มาคลึงที่ตาแล้วควักเอาตาเสียออกเอาตาวัวใส่แทน และเอาประหลอดคลึงตามหนังตา ไม่ช้าตาทั้งสองข้างก็กลับเห็นดีดังธรรมดา แล้วหลวงตาจึงสึกจากพระเข้าถือเพศเป็นฤาษี จึงได้เรียกกันว่าฤาษีตาวัวมาตั้งแต่บัดนั้น ส่วนฤาษีตาไฟนั้น ยังไม่พบต้นเรื่อง ว่าทำไมจึงเรียกฤาษีตาไฟ ที่ตาของท่านจะแรงร้อนเป็นไฟ แบบตาที่สามของพระอิศวรกมัง อย่างไรก็ตาม ฤาษีทั้งสองนี้เป็นเพื่อนเกลอกัน และได้สร้างกุฏิอยู่ใกล้กันบนเขาใกล้เมืองศรีเทพ ท่านออกจะรักและโปรดมาก มีอะไรก็บอกให้รู้ไม่ปิดบัง วันหนึ่งฤาษีตาไฟได้เล่าให้ศิษย์คนนี้ฟังว่า น้ำในบ่อสองบ่อที่อยู่ใกล้กันมีฤทธิ์อำนาจไม่เหมือนกัน น้ำในบ่อหนึ่ง เมื่อใครเอามาอาบก็จะตาย และถ้าเอาน้ำอีกบ่อหนึ่งมารดก็จะฟื้นขึ้นมาได้อีก ศิษย์ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ ฤาษีตาไฟจึงบอกว่า จะทดลองให้ดูก็ได้แต่ต้องให้สัญญาว่าถ้าตนตายไปแล้ว ต้องเอาน้ำอีกบ่อหนึ่งมารดให้คืนชีวิตขึ้นใหม่ ศิษย์ก็รับคำ จากนั้นฤาษีตาไฟ จึงนำน้ำในบ่อตายมาอาบ ฤาษีก็ตาย ฝ่ายศิษย์เห็นเช่นนั้นแทนที่จะทำตามสัญญากลับวิ่งหนีเข้าเมืองไปเลย กล่าวฝ่ายฤาษีตาวัว ซึ่งเคยเป็น ซึ่งเคยไปมาหาสู่ฤาษีตาไฟอยู่เสมอ เมื่อเห็นฤาษีตาไฟหายไปผิดสังเกต ก็เกิดสงสัยขึ้น จึงออกจากกุฎีมาตาม เมื่อเดินผ่านบ่อน้ำตายก็เห็นน้ำในบ่อเดือด ก็รู้ว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นแล้ว ก็เดินต่อไปอีกก็พบซากศพของฤาษีตาไฟ จากนั้นฤาษีตาวัวจึงได้ตักน้ำอีกบ่อหนึ่งมารดฤาษีตาไฟ แล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา จึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฤาษีตาวัวฟัง และว่าจะต้องแก้แค้นศิษย์ลูกเจ้าเมืองตลอดจนประชาชนพลเมืองทั้งหมดอีกด้วย ฤาษีตาวัวก็ปลอบว่า อย่าให้มันรุนแรงถึงอย่างนั้นเลย ฤาษีตาไฟก็ แต่ฤาษีตาไฟก็ไม่เชื่อฟังได้เนรมิตวัวขึ้นตัวหนึ่ง เอาพิษร้ายบรรจุไว้ในท้องวัวจนเต็ม แล้วก็ปล่อยวัวกายสิทธิ์นั้นให้เดินขู่คำรามด้วยเสียงกึกก้องรอบเมืองทั้งกลางวันกลางคืน แต่เข้าเมืองไม่ได้เพราะทหารรักษาประตูปิดประตูไว้ พอถึงวันที่เจ็ดเจ้าเมืองเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็สั่งให้เปิดประตูเมือง ส่วนวัวกายสิทธิ์นั้นคอยทีอยู่แล้วก็วิ่งปราดเข้าไปในเมืองทันที ทันทีนั้นท้องวัวก็เกิดระเบิดออก พิษร้ายก็กระจายพุ่งออกมาทำลายผู้คนพลเมืองตายหมด เมืองศรีเทพก็เลยร้างมาตั้งแต่ครั้งนั้น ทว่าตามเรื่องที่เล่ามานี้ ฤาษีตาวัวนั้นก็ดูจะใจดีกว่าฤาษีตาไฟ และคงจะเป็นด้วยฤาษีตาวัวเป็นผู้ช่วยให้ฤาษีตาไฟฟื้นคืนชีพขึ้นมานี่เองกระมัง ทางฝ่ายแพทย์แผนโบราณจึงได้ถือเป็นครู ส่วนทางฝ่ายทหารออกจะยกย่องฤาษีตาไฟ ดังมีมนต์บทหนึ่งกล่าวไว้ในตำราพิชัยสงครามว่า ขอพระศรีสุทัศน์เข้ามาเป็นดวงใจ พระฤาษีตาไฟ เข้ามาเป็นดวงตาดังนี้ คาถาพระฤาษี คาถาปู่ฤาษี คาถาพ่อแก่ พุทธวันทิตวา ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมี คุณพระพุทธคุณนัง ธรรมคุณนัง สังฆคุณนัง วันทิตวา ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีคุณ พระสังฆคุณนัง อีกทั้งคุณพระบิดา พระมารดา พระอนุกรรมวาจา อุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ อีกทั้งพระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีตาวัน พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีเกต พระฤาษีเนตร พระฤาษีมุชิตวา พระฤาษีมหาพรหมเมธ พระฤาษีสมุวัน ทั้งพระเพชรฉลูกัน พระนักสิทธิวิทยา อีกทั้งพระคงคา พระเพลิง พระพาย พระธรณี พระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้า ขออัญเชิญเสด็จลงมาประสิทธิ์พระพรชัย ให้แก่พวกข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย ทั่วพื้นปฐพีดล พระฤาษีหนึ่งร้อยแปดตน บันดาลดลด้วยศัพพวิทยา พระครูยา พระครูเท่า พระครูพักและอักษร สถาพรเป็นกรรมสิทธิ์ ให้แก่พวกข้าพเจ้าในเวลาบัดนี้เถิด ข้าพเจ้า ขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชิญเสด็จลงมาปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้าขอเชิญพระพรหมลงมาอยู่บ่าซ้าย ขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวา ขอเชิญพระคงคาลงมาเป็นน้ำลาย ขอเชิญพระพายลงมาเป็นลมปาก ขอเชิญพญานาคลงมาเป็นสร้อยสังวาล ข้าพเจ้าขอเชิญพระอังคารมาเป็นด้วยใจ ถ้าแม้นข้าพเจ้าจะไปรักษาไข้แห่งหนึ่งแห่งใด ให้มีชัยชนะแก่โรค ขอจงประสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าทุกครั้ง พุทธสังมิ ธรรมสังมิ สังฆสังมิ สาธุ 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 ครับและทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของพระฤาษีครับ ก็มีบทสวดให้ด้วยครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังเรื่องราวและสาระดีๆเอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ